พี่ตอง พรุ่งนี้เนี่ยผมว่าเราออกไวกันหน่อยนะ ผมอยากรีบไปทะเลแล้ว
เออ ก็ดีเหมือนกันนะ ไปแต่เช้าก็ดีเหมือนกัน อีกอย่างเนี่ย ฉันจองรีสอร์ทเอาไว้แล้วนะ คืนละสามพันที่พักติดทะเลด้วยจ้ะ
ดีเลยดีเลยใช้ชีวิตกันบ้าง อยู่บ้านพี่ทีมอย่างเดียวก็เครียดเหมือนกันนะ
อืม ใช่ รถมีให้ขับบ้านมีให้อยู่ก็จริงนะ แต่ชอบบ่นอะไรนักหนาก็ไม่รู้ ชอบพูดแต่ถึงแต่เรื่องบุญคุณอ่ะโอ๊ยฉันรำคาญมาก
ก็จริงนะแล้วเขาเนี่ยไม่ชอบพูดตรงๆด้วยชอบพูดประชดประชันมาอยู่บ้านพี่ก็ดีนะมาขับรถก็ดีเหมือนกันมีคนให้ขับผมเนี่ยโคตรจะเบื่อเลย
อืม ช่างเขาเหอะ เดี๋ยววันหนึ่งเนี่ย เรามีเงินแล้วก็ซื้อรถมาขับเอง ซื้อบ้านมาอยู่เองเฮ้ยแค่นี้ก็ไม่ต้องง้อใครแหละ
พี่คิดว่ามันจะมีปาฏิหาริย์แบบนั้นเหรอแต่ก็เอาเหอะทะเลพรุ่งนี้สำคัญกว่าผมเนี่ยอยากรีบไปเที่ยวแล้ว
อืม ก็จริง พรุ่งนี้เนี่ยพี่ทีมไม่ได้ไปด้วยโอ้ยคงจะสบายหูน่าดูเลย คนอะไรก็ไม่รู้ ฉันน่ะเบื่อมากเลยนะ ชอบทำตัวเหมือนว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของทุกอย่างไปหมดอะ
ก็ เขาเป็นเจ้าของไม่ใช่เหรอ
มันก็ใช่นั่นแหละ แต่ว่าเขาให้เราอยู่เนี่ย เขาก็ไม่ควรที่จะพูดว่าตัวเองเป็นเจ้าของตลอดอะสิ จริงไหมล่ะ
ก็ถูกนะ
พี่ มีอะไรอะเรียกเรามาแต่เช้าทำไมอะ
พอดีว่าพี่มีธุระต้องไปข้างนอกอ่ะเดี๋ยวแกกุญแจรถให้พี่หน่อยนะ
แต่ วันนี้เนี่ยพวกเราจะไปทะเลนะพี่ แล้วรถพี่ไปไหน
ก็พี่สบายพวกแกสิยืมรถพี่ไปยังไม่คืนเลยเนี่ย
งั้นเอางี้สิ พี่ก็ไปเช่ารถหรือไม่ก็ไปยืมรถเพื่อนพี่ก่อนก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราสองคนต้องไปทะเลกันอะ
แต่ไอ้รถคันนี้มันคือรถพี่นะ คนที่ต้องเช่ารถเนี่ยมันคือพวกแกไม่ใช่พี่
อ่ะไม่ใช่แบบนั้นหรอกพี่แต่คือไอ้รถคันนั้นเนี่ยผมขับมาตั้งนานแล้วนะพี่ แล้วอีกอย่างพี่จะมาใช้รถทำไมพี่ไม่บอกล่วงหน้าพี่มาเล่นบอกกระทันหันแบบนี้จะให้พวกผมเตรียมตัวยังไง
นี่ รถมันก็คือรถฉันนะ ฉันจะใช้รถตัวเองนี่ฉันต้องแจ้งล่วงหน้าด้วยเหรอ นี่ฉันผิดเหรอ
โอ้ยพี่ไม่ผิดหรอก แต่ทำไมพี่ไม่บอกล่วงหน้าบ้างล่ะ คิดอะไรอยู่เนี่ยเราก็พูดกันอยู่เดี๋ยวเราต้องไปทะเลกันน่ะ
นี่ ฉันคงใจดีกับพวกแกมากเกินไปใช่ไหม พวกแกถึงได้คิดว่ารถคันนั้นมันคือของพวกแก
ก็รถคันนั้นพี่ไม่ได้ใช้เลยอ่ะ พี่อยู่จะมาใช้บ้านหรือเปล่า เอางี้สิ พี่ก็ซื้อรถคันใหม่ให้เราสองคนเลย แล้วพี่ก็เอาคันนี้ไป
นี่ แค่ฉันจะใช้รถของตัวเองเนี่ย ฉันต้องซื้อรถให้พวกแกใหม่เลยเหรอ
ผมก็นึกว่า ไอ้รถคันนั้นเนี่ยพี่ให้พวกเราแล้วที่แท้พี่ก็ไม่ได้ให้เหรอ
นี่ มันคือรถทั้งคันนะ มันไม่ใช่เสื้อผ้าหรือว่าของขวัญที่ฉันจะยกให้พวกแกได้เนี่ย
โอ๊ย หุบปากได้แล้ว ถ้าพี่ไม่ให้เนี่ยก็ไม่ต้องให้หรอกไม่ต้องมาพูดเยอะแต่ต้องจะบอกให้นะไอ้รถของพี่เนี่ยในราคาตลาดเขาก็ขายกันเนี่ยได้ไม่เกินสามแสนหรอก เอางี้ก็แล้วกันเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยซื้อต่อรถพี่เองแต่ว่าเดี๋ยวเราสองคนจะให้พี่เลยสามแสนห้าก็ให้เกินไปเลยห้าหมื่นพี่ก็ลองคิดเอาเองก็แล้วกันว่าพี่เนี่ยจะเอาหรือไม่เอา ถ้าเกิดว่าพี่เอาเนี่ยตองจะเป็นคนผ่อนให้พี่เองทุกเดือนเดือนละห้าพัน แล้วถ้าพี่ตกลงนะก็ตามนี้แล้วก็ไปโอนรถกันตอนนี้ได้เลย
แกจะผ่อนให้พี่เนี่ยแค่เดือนละห้าพันเองเหรอ แกต้องผ่อนพี่เนี่ยไปถึงสี่ถึงห้าปีเลยนะ อีกอย่างเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ย พี่เพิ่งเอารถไปประเมินราคามามาได้ตั้งสี่แสน แล้วทำไมพี่เนี่ย ต้องขายให้พวกแกราคานี้ด้วย ตอนนั้นที่พี่ให้รถพวกแกไปขับเนี่ยแกบอกว่ารถหรูแต่พอมาตอนเนี้ยแกบอกว่ารถพี่ราคาตก แกไม่คิดบ้าง ว่าสิ่งที่พวกแกสองคนพูดมาเนี่ยมันน่าตลกนะ
โอ้ยก็เราสองคนก็พูดทุกอย่างไปหมดแล้วอะพี่ไม่เอาสักอย่างเลยจะเอายังไงอะ พอมีเงินเข้าหน่อยเนี่ยลืมตัวลืมนุ่งลืมน้องแล้วไง
นี่ ฉันให้รถพวกแกเนี่ยไปขับฟรีๆตั้งสองปีนะ แกคิดว่าฉันจะสนใจเรื่องเงินเหรอ ถ้าวันเนี้ยฉันไม่มีธุระและต้องออกไปข้างนอกเนี่ยแกคิดว่าฉันจะเอารถไหมก็ไม่ ฉันถึงได้บอกไง ว่าฉันใจดีกับพวกแกมากเกินไป ดูสิ่งที่พวกแกพูดกับฉันสิ
นี่พี่จะพูดอะไรนักหนาเนี่ยอยากได้ไอ้รถเก่าๆคันนั้นมากนะใช่ปะ ก็เอาไปเลยแล้วพี่จำไว้เลยนะว่าวันนี้พี่ทำอะไรกับพวกเราไว้เพราะผมบอกเลย ผมไม่มีทางลืมแน่
ฉันเองเนี่ย ก็ไม่มีทางลืมเหมือนกันนะ ว่าวันนี้พวกแกพูดอะไรกับฉันบ้าง และจำไว้นะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย ฉันจะไม่ให้อะไรพวกแกอีก
พี่พูดอะไรของพี่เนี่ยหมายถึงเรื่องอะไร คือเมื่อกี้พวกเราพูดกับพี่เนี่ยเราพูดเล่นเฉยๆนะจังจริงจังไม่ได้
อืม ไล่บ้านที่พวกแกอยู่เนี่ย มันคือบ้านของฉัน ฉันต้องการให้พวกแกเนี่ยย้ายออกไป ฉันจะเข้าไปอยู่แทน
อะไรนะ
อะไรนะพี่บ้านพี่ก็มีพี่จะไปอยู่บ้านเราทำไม
นี่แกพูดมาได้เต็มปากเลยนะว่ามันคือบ้านเราเนี่ย มันคือบ้านของฉัน และฉันให้พวกแกอยู่ฟรีๆเนี่ยไม่เคยคิดจะขอบคุณอะไรกันเลย และเอาจริงๆเนี่ย ฉันไม่จำเป็นต้องเข้าไปอยู่นะฉันก็มีสิทธิ์ไล่พวกแกเพราะมันคือบ้านของฉัน
โอ้ยพอได้แล้วถ้าพี่โกรธเรื่องที่พวกเราสองคนเนี่ยพูดเรื่องเรากับพี่เมื่อกี้เราก็ขอโทษแต่พี่อย่ามาพาเรื่องบ้านแบบนี้ได้ไหมไปกลับกันเถอะ
เดี๋ยว ฉันพูดจริงนะ ตั้งแต่วันนี้ไปเนี่ย ฉันจะไม่ให้รถพวกแกยืม และบ้านนั้นเนี่ยพวกแกก็ต้องย้ายออก
อะไรนะ ย้ายออกเหรอ พี่จะให้เราออกจากบ้านได้ไง ถ้าเกิดเราออกไปเราจะไปอยู่ที่ไหนอะแล้วพี่ก็รู้ทุกวันนี้บ้านเช่าแพงจะตายไป
นี่ การขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเนี่ย ควรมีทัศนคติที่ดีกว่านี้นะ ที่ผ่านมาเนี่ย ฉันทำดีกับพวกแกตั้งเยอะ แต่พวกแกไม่เคยเห็นเลย มีที่ไหน ให้รถฟรีให้อยู่บ้านฟรี แล้วดูสิ่งที่พวกแกมาพูดกับฉันแบบนี้สิทั้งๆที่ฉันเนี่ย แค่ขอยืมออกไปธุระข้างนอกแป๊บเดียว พวกแกก็มาโวยวายกันแม้แค่คำพูดว่าขอบคุณที่ผ่านมาเนี่ยฉันยังไม่เคยได้ยินเลย ฉันว่าฉันตัดสินใจดีแล้ว
นี่พี่เอาจริงเหรอ
ใช่ ตอนเย็นเนี่ย ฉันจะกลับไปเปลี่ยนกุญแจบ้านทั้งหลัง และฉันต้องไม่เห็นหน้าพวกแกอีก โอเค
พี่ทีม
พี่ทีม เฮ้ย เฮ้ย เห็นไหมล่ะ ฉันบอกไปแล้วไงอย่าไปพูดกับพี่ทีมแบบนั้นน่ะเป็นไงล่ะถูกไล่ออกมาจริงๆเลยเนี่ย
แล้วนี่พี่จะมาโทษผมได้ยังไงแล้วเมื่อกี้ใครเขาเป็นคนพูดว่าจะให้เงินเขาเดือนละห้าพันใครเป็นคนพูดว่ารถเก่าเนี่ยราคาไม่เกินสามแสนก็พี่ไม่ใช่เหรอ
ก็ใครล่ะที่เป็นพูดมาก่อนว่ารถเนี่ยมันเก่ามันไม่ได้ใหม่เหมือนเมื่อก่อนก็แกพูดก่อนฉันก็แค่พูดต่อแค่นั้นแหละ
พี่ไม่ต้องมาทำเป็นปั่นความผิดเลยก็ตอนนั้นเนี่ยแทนที่พี่จะพูดแทรกอะพี่ห้ามผมเนี่ย พี่ทีมเขาคงไม่โกรธขนาดนี้หรอก
ห้ามเหรอใครจะไปห้ามได้แกแหละพูดขึ้นมาก่อน ตอนนี้เป็นไงอะบ้านก็ไม่มี ที่นอนที่อยู่แล้วก็ไม่มีรถก็ไม่มีเงินก็ไม่มีใช้จะไปอยู่ไหนกันเนี่ย
โอ๊ยไม่ต้องมาถามผมเลยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน พี่ทีมเนี่ยเขาเปลี่ยนกุญแจบ้านไปแล้วจะกลับเข้าไปก็กลับเข้าไปไม่ได้แล้วเนี่ย
แกแหละมันบ้าพูดอะไรไม่เคยคิดเลยพี่ทีมเนี่ยเขาก็เป็นพี่ที่ดีนะแต่แกรู้ไหมแกทำให้ทุกอย่างพังหมดแล้ว
แล้วเมื่อกี้ใครเขาเป็นคนพูด ว่าถ้าพี่มีเงินพี่ก็ซื้อรถให้ฉันสิ มันพี่ไม่ใช่เหรอนั่นมันคำพูดของคนเห็นแก่ตัวชัดๆเลย
ก็ตอนนั้นฉันโมโหนี่ ฉันไม่คิดว่าเขาจะตัดขาดเราสองคนจริงๆอะ
ทุกอย่างมันจบแล้วเนี่ย หลังจากนี้เนี่ยพี่ทีมเขาก็คงไม่ช่วยเราแล้ว
บ้านที่เคยอยู่ รถที่เคยขับเงินที่เคยมีใช้เนี่ยมันพังหมดแล้วทุกอย่างมันสูญไปวันเดียวเพราะคำพูดของเราแท้ๆเลย
ลุงงี้นะ เราควรจะขอบคุณพี่ทีมเขาทุกครั้งที่เขาทำให้เรา ของที่ได้มาฟรี มักมีราคาที่ต้องจ่ายทีหลังเสมอ
ทีมลูก ช่วงเนี้ยแกกลับบ้านดึกมากเลยนะ ทำงานเหนื่อยมากไหมลูก
อื ก็เหนื่อยแหละครับแม่ แต่มันก็ต้องทนทนไปครับ แต่ว่าช่วงนี้ผมกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายในบ้านมากกว่า
ใช่สิ ค่าน้ำค่าไฟ ค่าอาหาร ของทุกอย่างก็ขึ้นหมดเลย แต่แม่เองก็พยายามช่วยอยู่นะลูก แม่ก็ทำบ้าน ทำอาหารให้ แล้วก็ทำความสะอาดบ้านให้ทุกอย่างเลย แต่บางทีแม่ก็เกรงใจลูกสะใภ้นะลูก เพราะแม่ไม่อยากให้เขารู้สึกว่าเพิ่มภาระขึ้น
แม่อย่าคิดแบบนั้นเลยครับ ตองเขารู้นะครับแม่ว่าแม่เนี่ยทำเพื่อครอบครัวเรามากขนาดไหน
ทีม แต่แม่ก็ไม่อยากเป็นภาระจริงๆนะลูก แม่เองก็แก่แล้ว ทำงานนอกบ้านก็ไม่ได้ แต่แม่เองก็อยากมีเงินสดติดตัวบ้าง แม่อยากซื้ออะไรก็ซื้อได้ และแม่ก็จะได้ไม่ต้องขอลูกๆไง
อ๋อแม่อยากได้เงินเดือนแล้วก็เอาไว้ใช้จ่ายต่างๆใช่ไหมครับ
ใช่ลูก ที่จริงแล้วแม่ก็ไม่อยากฟุ่มเฟือยนะ แต่แม่อยากให้มันเป็นระบบมากกว่านี้ แม่ขอเงินเดือนแค่สักสี่ห้าพันเผื่อแม่ไว้ใช้ซื้อของเข้าบ้านด้วย และอีกอย่างถ้าพี่สาวแกมา แม่ก็จะได้ไม่ต้องขอเงินใคร
แต่ว่า ช่วงนี้ตองก็ค่าใช้จ่ายเยอะมากเลยนะครับแม่
ทีมลูก แม่เองก็ไม่ได้อยากได้เงินจากเขาหรอกนะ แต่เขาอ่ะเงินเดือนสูงกว่าลูกต้องเยอะ อีกอย่างแม่ก็ช่วยทำงานบ้านทุกอย่างแล้ว ไม่สมควรหรอที่เขาจะให้เงินแม่บ้าง
ก็ได้ครับแม่ถ้างั้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองคุยกับตองดูนะครับแม่
ทีม อย่าใช้คำว่าลองเลยลูก ลูกต้องจัดการให้ได้ ตองจะได้รู้บ้างว่าที่การเป็นลูกสะใภ้บ้านเนี่ย ต้องรู้จักเสียสละบ้าง
ตอง วันนี้เงินเดือนออกแล้วใช่ไหมอ่ะ อืมรวมค่าโอทีด้วยเนี่ยน่าจะได้ประมาณสี่หมื่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ เงินเพิ่งเข้าเมื่อเช้าเนี้ย
อืมดีเลยนะงั้นผมว่าเราไปกินข้าวข้างนอกกันไหมจะได้ฉลองครบรอบแต่งงานสามเดือนด้วยอ่ะ แล้วผมก็มีเรื่องจะคุยกับคุณด้วย
เรื่องแม่ของคุณใช่ไหมคะ
ก็ แม่เขาเนี่ยมาจากต่างจังหวัดเลยนะตองเขาย้ายมาอยู่บ้านเราเนี่ยก็เพื่อที่จะดูแลเราอ่ะ แม่แกเหนื่อยทุกวันเลยนะ และพี่สาวผมเนี่ยเขาโทรมาเตือนผมว่าเราสองคนเนี่ยควรจะดูแลแม่ให้ดีกว่านี้หน่อย
จริงๆฉันก็เห็นมาตลอดนะคะว่าแม่ของคุณเนี่ยเขาคอยทำอาหารเย็นให้เราทุกวัน แต่ว่า เรื่องนั้นน่ะฉันต้องขอบคุณแม่เขามากเลยค่ะ แต่เอาจริงๆถ้าคุณจะให้ฉันพูดตรงๆอ่ะนอกจากเรื่องทำอาหารเย็นแล้วแม่เขาไม่เคยช่วยอะไรฉันเลยนะคะ เรื่องงานบ้านอื่นๆในบ้านฉันก็ควรจัดการเองทุกอย่างหมดอ่ะ
ผมรู้นะตอง แต่แม่เขาเนี่ยก็พยายามช่วยเรามากนะ คุณคิดดูสิ บางบ้านเนี่ยสามีภรรยายังทำอาหารกันเองเลยนะ แต่ว่าบ้านเราเนี่ยโชคดีมากที่แม่เขาช่วยเราทุกอย่างเลย
ฉันก็ไม่ได้จะปฏิเสธบุญคุณแม่ของคุณหรอกนะ แต่ว่า บางครั้งฉันก็รู้สึกว่าแม่ของคุณอ่ะเขาไม่ค่อยพอใจฉัน แล้วเขาอาจจะเอาเรื่องพวกนี้ไปเล่าให้พี่สาวของคุณฟังก็ได้นะ
ผมว่าไม่ใช่หรอกตอง ก็พี่สาวผมเนี่ยเขาเป็นห่วงแม่มากนะ แล้วผมก็ลองคิดดูแล้วอะนอกจากที่เราจะซื้อเสื้อผ้าให้แม่เนี่ย ผมว่าเราควรให้เงินแม่ติดตัวไว้ด้วยนะ แม่เขาจะได้สบายใจอะ
อืม แบบนั้นก็ได้ งั้นต่อไปนี้เนี่ยเราจะให้เงินแม่ทุกเดือนเดือนละสี่พันก็ถือเป็นค่าครองชีพให้กับแม่เขาด้วย ยังไงคุณกับพี่ชายคุณก็ได้ช่วยกันด้วยไง
ผมว่า คุณกำลังเข้าใจผิดนะตอง ก็แม่กับผมเนี่ยเรามีเงินกองเดียวกันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ส่วนคุณเนี่ยคุณแต่งงานเข้ามาคุณเป็นคนนอกอะผมว่าเงินสี่พันกองเนี้ยคุณควรจะเป็นคนออกนะ ยังไงคุณเนี่ยก็มีเงินเดือนสี่หมื่นอยู่แล้วอะผมว่าไอ้สี่พันเนี่ยมันไม่ได้มากไปหรอก
อย่างงี้ก็เท่ากับว่าฉันต้องเป็นคนออกทั้งหมดเลยอะสิ งั้นเอาอย่างนี้ดีไหม งั้นเดี๋ยวทุกเดือนเนี่ยคุณก็โอนเงินให้ฉันเดือนละสองพัน แล้วเดี๋ยวฉันเนี่ยก็จะจ่ายเงินสมทบให้อีกสองพัน เราก็ยังได้จ่ายให้แม่ทุกเดือนละสี่พันเหมือนเดิม แบบนี้ก็จะได้แฟร์
ผมว่ามันไม่ค่อยดีนะตอง ถ้าเราทำแบบนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า เราให้เงินเดือนแม่บ้านเลยอะตอง ผมว่ามันดูไม่ให้เกียรติแม่เลยนะครับ
ๆแล้วแบบนี้จะทำยังไงอ่ะ งั้นก็ออกไปกินข้าวนอกบ้านกันทุกวันเลยดีไหม แม่เขาก็จะได้ไม่ต้องมานั่งทำอาหารให้พวกเราเขาจะได้ไม่ต้องเหนื่อยแล้วเราเองก็จะได้ไม่ต้องจ่ายเงินสี่พันให้แม่เขาทุกเดือนด้วย
คือ ผมแค่รู้สึกว่าผมไม่อยากให้แม่เนี่ยเหมือนคนใช้ที่ต้องคอยมารับเงินเดือนอ่ะ ผมว่าเราควรจะหาวิธีที่ทำให้แม่สบายใจมากที่สุดอ่ะ
แล้วคุณจะเอายังไงล่ะ แบบนั้นก็ไม่เอาแบบนี้ก็ไม่ได้แล้วคุณจะให้ฉันทำยังไง
พี่สาวผมเนี่ยเขาเสนอมาอย่างหนึ่งนะตองก็คือว่า ให้เอาบัตรเงินเดือนของคุณเนี่ยฝากไว้กับแม่แล้วให้แม่เขาเนี่ยจัดการเรื่องการเงินในบ้านเนี่ยทุกอย่างเลยแบบเนี้ยแม่เขาจะได้รู้สึกว่า แม่เขาได้ช่วยเราจริงๆอ่ะและอีกอย่างนะถ้าวันหนึ่งเรามีลูกเนี่ยแม่เขาจะได้ช่วยเราเลี้ยงลูกแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยอ่ะ
คุณพูดอะไรของคุณ นี่คุณจะให้ฉันเอาบัตรเงินเดือนของฉันไปเก็บไว้กับแม่คุณเนี่ยนะ ทำไมฉันต้องทำแบบนั้นด้วยอ่ะ แล้วพี่สาวคุณล่ะ เขาแต่งงานออกไปตั้งนานแล้วเขาได้เอาบัตรเงินเดือนของเขาไปเก็บไว้กับแม่สามีเขาหรือเปล่า
มันจะเป็นแบบนั้นได้ไงล่ะตองเราอยู่คนละบ้านกันนะ
งั้นก็ชัดเลย ก็เท่ากับว่าพี่สาวคุณเนี่ยเขาไม่ต้องทำอะไรแบบนี้แต่ว่าฉันต้องทำ ทั้งๆที่ตัวฉันเองก็รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในบ้านตั้งหลายอย่างค่าน้ำค่าไฟ และไหนจะของใช้ในบ้านอีกฉันเสียไปก็ไม่ได้น้อยๆเลยนะ ส่วนพี่สาวคุณอ่ะ ฉันเห็นมาตลอดนะว่าแม่คุณแอบเอาเงินไปช่วยพี่สาวคุณเปิดร้านแล้วก็แอบให้เงินตั้งหลายครั้งแล้วอ่ะ นี่ยังไม่นับรวมกับอาทิตย์ที่แล้วที่พี่สาวของคุณเนี่ยมาโกหกว่าหลานถูกรถชนอีกนะ ใครล่ะตอนนั้นอ่ะที่ต้องเสียเงินไปฟรีๆตั้งสองหมื่นก็ฉันไงแล้วคุณยังจะให้ฉันเนี่ยเอาบัตรเงินไปเก็บของแม่คุณอีกเหรอ
ตองใจเย็นก่อนสิ ผมแค่เสนอเฉยๆนะครับว่าคุณเนี่ยควรเอาบัตรเงินเดือนของคุณเนี่ยไปฝากไว้กับแม่ มันจะได้สบายๆด้วยอ่ะ
ถ้าเกิดเอาไปฝากไว้เนี่ย มันก็เท่ากับว่า ทุกครั้งเวลาที่ฉันจะใช้เงินฉันก็ต้องไปขอจากแม่ของคุณทุกครั้งอะสิแบบนี้ไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่นะ
ตอง มันก็ไม่เห็นต่างจากครอบครัวอื่นเลยนะ อย่างพี่เขยผมเนี่ยเขายังฝากเงินเดือนไว้กับพี่สาวผมเลย ครอบครัวเขาก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะ
แต่ถ้าคุณจะพูดอย่างเงี้ย ก็เท่ากับว่าจริงๆคุณก็ควรจะเอาบัตรเงินเดือนของคุณมาเก็บกับฉันเหมือนกันนะ
มันจะทำแบบนั้นได้ไงอะตอง ผมเนี่ยให้เงินเดือนกับแม่ไว้เนี่ยตั้งนานแล้ว แล้วอยู่ดีๆผมจะไปเอาคืนมาได้ไงอะ
คุณนี่เอาแต่เชื่อฟังแม่กับพี่สาวของคุณจริงๆนะ คุณเคยคิดถึงครอบครัวของเราบ้างไหม ไม่ว่ายังไงก็ตามอ่ะ ฉันไม่มีทางเอาบัตรเงินเดือนของฉันให้แม่คุณเก็บหรอก
งั้นเอาแบบนี้ คุณก็ให้แม่ไปสองพันนั่นแหละ แต่ถ้าคุณไม่ยอมเนี่ยผมจะไปกินข้าวนอกบ้านแล้วนะ
คุณไม่ต้องพูดอะไรแล้วทีม ก็เอาอย่างนี้สิไหนๆคุณเนี่ยก็เชื่อฟังแม่กับพี่สาวของคุณอยู่แล้ว คุณไม่ต้องให้เขาหรอกสองพันอ่ะคุณก็ให้เขาสี่พันเหมือนเดิมเลยสองพันก็คงใช้ไม่พอหรอก
ตองคุณเลิกเถียงได้แล้วนะ ผมว่าคุณทำตามที่ผมบอกได้ไหมอะผมเป็นหัวหน้าครอบครัวนะตอง และผมขอยืนยัน คุณควรจะเอาบัตรเงินเดือนของคุณเนี่ยไปให้แม่ผมเก็บ
ได้ ในเมื่อคุณเนี่ยจะใช้อำนาจกับฉันขนาดนี้ งั้นฉันก็จะพูดเอาไว้เลยนะ ว่าเราพอกันแค่นี้เถอะ ฉันว่าเราสองคนน่ะควรจะหย่ากัน เพราะว่าฉันคงอดทนกับครอบครัวแบบนี้ต่อไปไม่ไหวละ
ตอง นี่คุณพูดเรื่องหย่าได้ไงอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะ
ก็ใช่ไงมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆและฉันก็พูดเรื่องจริงด้วย ต่อให้ฉันจะต้องอยู่คนเดียว ต่อให้ฉันจะต้องไม่ได้แต่งงานไปตลอดชีวิตเนี่ย มันก็ยังดีกว่าฉันต้องอดทนอยู่แบบนี้ ถือว่าฉันขอร้องนะ พรุ่งนี้เราไปหย่ากันนะ
เดี๋ยวก่อนสิตอง โอ้ยไปคิดเล็กคิดน้อยแบบนี้ นี่คุณจะทิ้งผมจริงๆเหรอตอง แค่พอเรื่องเงินกับแม่ผมเนี่ยนะตอง
มันไม่ใช่เรื่องเงินนะ แต่มันเป็นเพราะว่าที่ผ่านมา คุณไม่เคยเห็นฉันเป็นคนในครอบครัวของคุณเลย ที่ผ่านมาคุณเอาแต่เชื่อฟังแม่คุณแล้วก็ทำตามพี่สาวคุณทุกอย่าง คุณผลักฉันให้กลายเป็นคนนอกสำหรับคุณมาตลอดนะ
ก็ ผมแค่กลัวแม่เสียใจอ่ะ ผมติดหนี้บุญคุณแม่ตลอดชีวิตเลยนะตอง
แล้วฉันล่ะ ที่ผ่านมาคุณลืมทุกอย่างไปหมดแล้วใช่ไหม เราเคยคุยกันว่าอะไรบ้าง เราเคยสัญญาอะไรกันไว้แล้วบ้าง เราสัญญากันไว้แล้วไม่ใช่หรอ ว่าเราจะสร้างครอบครัวของเราไปด้วยกัน เราจะช่วยกันปกป้องครอบครัวของเราอะ แต่คุณกลับทำลายมัน พ่อแม่กับพี่สาวของคุณอะ
แล้วถ้าผมยอมปรับละตอง ถ้าผมยอมเปลี่ยนให้มันเท่ากันน่ะ เงินคุณเนี่ยคุณก็เก็บไปเลยนะส่วนแม่ผมก็ทำงานบ้านไป คุณจะไม่อยากกับผมได้ไหม
มันสายเกินไปแล้วทีม แล้วฉันก็เหนื่อยมามากพอแล้วด้วย คู่ชีวิตอะ มันไม่ใช่การต่อรองนะ แต่มันคือการที่เราจับมือกัน เราก็เดินไปข้างหน้าด้วยกัน แต่คุณเลือกที่จะเดินตามแม่ของคุณ แล้วก็ทิ้งฉันให้เดินอยู่คนเดียว
เราต้องจบกันจริงๆใช่ไหมตอง
ใช่ เราจบกันตอนนี้ มันยังดีกว่าเราไปเกลียดกันตอนหลังนะ
ผมแพ้เองตอง ที่ผมไม่เคยปกป้องคุณได้เลย
ทีม คุณจำเอาไว้นะ คำว่าครอบครัว มันคือการที่เราต้องเข้าใจกัน รับฟังกันและกัน เชื่อมั่นในตัวของกันและกัน เห็นใจกัน ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แล้วก็ทำร้ายจิตใจกันแบบนี้ ทุกคนคะ ต้องเลือกถูกแล้วใช่ไหมคะ ถ้าทุกคนเห็นด้วยก็คอมเมนต์มานะคะ ความรักจะอยู่รอด ไม่ใช่เพราะเรื่องเงินทอง แต่เพราะเราเลือกที่จะยืนเคียงข้างกัน และพร้อมที่จะผ่านทุกอย่างไปด้วยกัน
แกมานี่เลย นี่แกกล้าดียังไงไปไถเงินฉันในห้อง วี ไอ พี แบบนี้เนี่ยนะแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใครฮะ
นี่ คุณจะทำอะไรอะคุณหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ คุณตองคุณเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณไมค์ ฉันไปเรียกเก็บเงินจากเขาอะค่ะ แล้วเขาก็ตบหน้าฉัน
คุณไมค์คุณมาก็ดีนะ ไอ้พนักงานกระจอกกระจอกเนี่ยมันเข้าไปไถ่ตังค์ผมในห้อง วี ไอ พี แกนี่มันโลภจริงๆเลยนะกล้าไปไถ่ตังค์ฉันเรี่ยราดแบบนี้ได้ยังไง
พนักงานของฉันเขาแค่เข้าไปเรียกเก็บเงินค่าอาหารแล้วคุณนั่นแหละมีสิทธิ์อะไรมาตบหน้าพนักงานของฉันนี่มันเป็นการทำร้ายร่างกายกันชัดๆมันผิดกฎหมายนะหรือว่าคุณอยากจะให้ฉันแจ้งความฮะ
คุณก็ดูแลพนักงานของคุณให้มันดีหน่อยสิ เข้าไปไถ่เงินผมในห้อง วี ไอ พี เนี่ยนะ มันใช่เหรอ คุณรู้ไหมว่าผมเนี่ยมาร้านคุณบ่อยแค่ไหน
คุณมาทานร้านอาหารฉันบ่อยก็จริงแต่นี่พนักงานของฉันคุณเป็นลูกค้ามีสิทธิ์อะไรมาตบหน้าพนักงานฉันแบบนี้เขาก็แค่ไปเรียกเก็บเงินค่าอาหารเท่านั้นเองนะ
นี่คุณไมค์ คุณเข้าข้างไอ้พนักงานกระจอกคนนี้มากกว่าผมเนี่ยนะ ฉันจะบอกแกไว้อีกอย่างนึงเลยนะ อย่าให้ฉันเจอแกข้างนอก ไม่งั้นฉันจะตบแกทุกครั้งที่เจอเลย
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันพูดขนาดนี้แล้วเนี่ยคุณยังกล้าทำแบบนี้อีกเหรอ รายได้พนักงานของฉันเนี่ยเดือนเดือนหนึ่งก็หมื่นกว่าบาท คุณมากินร้านอาหารฉันทีเนี่ยราคาก็หลักหมื่นแล้ว คุณไม่จ่ายค่าอาหารแล้วจะให้พนักงานฉันเป็นคนรับผิดชอบค่าอาหารแทนคุณหรือไงคะแบบนี้เขาทำงานฟรีทั้งเดือนเลยนะคุณไม่มีสิทธิ์มาทำกับพนักงานฉันแบบนี้ คุณยังมีความเป็นคนอยู่ไหมกินแล้วไม่ยอมจ่ายเนี่ยนะ
นี่ทำไมผมยิ่งฟังคุณพูดเนี่ย มันมีแต่เรื่องไร้สาระทั้งนั้นเลย คุณเริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วนะ โคตรน่ารำคาญเลย
คุณมาทานอาหารร้านฉันเนี่ยเดือนเดือนหนึ่งเป็นสิบกว่าครั้งแต่คุณไม่เคยจ่ายค่าอาหารเลยสักครั้งฉันก็ยอมปล่อยผ่านไปแต่ครั้งนี้เนี่ยคุณมาทำร้ายร่างกายพนักงานฉันแบบนี้เนี่ยฉันปล่อยไปไม่ได้หรอกนะ
นี่คุณคิดว่าตัวเองมีเงินหน่อย จะทำอะไรกับผมก็ได้อย่างนั้นนะ ได้ จะเอาอย่างนี้เชียว โทรคุยกับแม่ผมก่อน ฮัลโหลครับแม่
ว่ายังไงจ๊ะลูกชายของแม่
แม่ครับ คือวันนี้เนี่ย ผมพาเพื่อนมากินเลี้ยงที่ห้อง วี ไอ พี ของร้านคุณไมค์ปกติเนี่ย ผมเซ็นเครดิตได้ แต่อยู่ดีๆวันนี้เขาก็มาเรียกเก็บตังค์ผมแม่ แม่ต้องรีบมาจัดการเขานะ
งั้นเหรอ ร้านไม้อะนะโอ้ยเจมส์ลูก ลูกต้องจัดการเองแล้วแหละ ตอนนี้แม่ไม่ว่างนะ
นี่แม่หมายความว่ายังไงครับเนี่ย
เอ้ยเจมส์นั้นแค่นี้ก่อนนะลูก แม่กำลังติดธุระอยู่อ่ะแค่นี้นะ
แม่ แม่เดี๋ยวสิ
ดูจากสีหน้าคุณแล้วเนี่ยแม่คุณคงช่วยอะไรคุณไม่ได้สินะ ก็ถูกแล้วล่ะเขาจะไปช่วยคุณได้ยังไงตัวเขาเองยังเอาไม่รอดเลยติดหนี้ฉันอยู่ต้องเยอะยังไม่จ่ายคืนเลยโทรไปแล้วเนี่ยก็ฝากบอกแม่ด้วยละกันนะว่ารีบคืนเงินฉันได้ละนี่มันก็ผ่านมาตั้งหลายเดือนแล้วถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเขาคิดดอกเบี้ยเพิ่มไปนานแล้ว
นี่คุณกล้าเอาแม่ผมมาขู่ผมอย่างนั้นเหรอ คิดว่าผมกลัวคุณมากหรือไง
เอาล่ะ ยังไงวันนี้เนี่ย ฉันจะคิดบัญชีทั้งคุณแล้วก็แม่ของคุณด้วยเลยทีเดียว ยังไงคุณก็ต้องคืนหนี้ทั้งหมดที่ติดฉันไว้อยู่ คุณตองคะ คุณโดนตบหน้าไปกี่ครั้งคะ
รวมแล้วก็สามครั้งค่ะ
สามครั้งเลยเหรอ นี่คุณเจมส์คุณทำเกินไปไหมเนี่ยฮะ ฉันคิดค่าเสียหายแทนพนักงานของฉันครั้งละห้าพันรวมทั้งหมดเนี่ยก็หมื่นห้าค่าอาหารที่คุณติดฉันอยู่เนี่ยก็ห้าหมื่นแล้วครั้งล่าสุดที่คุณมากินอาหารเนี่ยคุณก็ขโมยไวน์ฉันกลับบ้านไปอีกหนึ่งขวดรวมๆแล้วทั้งหมดก็เจ็ดหมื่นบาทเพราะงั้นเนี่ยรีบจ่ายมาภายในวันนี้ไม่งั้นนะอย่าหาว่าฉันไม่เตือน
นี่คุณไม้ คุณมาเรียกเก็บตังค์ผม แค่เพราะไอ้พนักงานกระจอกกระจอกแบบนี้เนี่ยนะ ผมจะบอกอะไรให้คุณให้นะถ้าคุณทำตัวแบบนี้เนี่ย หลังจากนี้ก็จะไม่มีใครสนับสนุนคุณแล้วคุณอย่าหวังเลย ว่าผมจะมาเหยียบร้านคุณอีก
เลิกพร่ำสักทีได้หรือยังฮะพูดอะไรมากมายนักหนาเนี่ยเป็นหนี้เนี่ยก็ต้องชดใช้ รีบจ่ายเงินในส่วนของคุณคืนมาภายในวันนี้ได้แล้วแล้วสูตรของแม่คุณเนี่ยฉันจะไปตามเก็บที่บ้านเลย
ให้คืนเงินเหรอ ไม่มี ไม่จ่าย
ไม่มีเหรอ ไม่ได้ ยังไงเนี่ยคุณก็ต้องจ่ายเพราะถ้าคุณไม่จ่ายเราได้เห็นดีกันแน่ ร้านของฉันทุกซอกทุกมุมติดกล้องวงจรปิดที่เก็บเสียงได้ทั้งหมด มีหลักฐานทั้งสิ่งที่คุณพูดแล้วก็สิ่งที่คุณทำกับพนักงานฉันทุกครั้งที่คุณไม่จ่ายเงินเนี่ยฉันเก็บไว้หมดนะ ถ้าคุณไม่จ่ายวันนี้เราก็ไปเจอกันที่โรงพักไปขึ้นศาลกันเลยดีไหมหรือว่าคุณอยากจะเป็นข่าว
คุณมายครับตำรวจมาแล้วครับเขาบอกว่าถ้าเรามีหลักฐานเนี่ยเราสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้เลยครับ
ดีมากเลยค่ะ คุณ ทีนี้เนี่ย คุณจะยอมจ่ายมาดีๆได้หรือยังฮะ ถ้าคุณคิดจะทำร้ายร่างกายพนักงานฉันหรือว่าไม่ยอมคืนเงินอีกแล้วก็ คุณได้ไปนอนในคุกแน่
พวกแกจะทำอะไรฉัน ฝากไว้ก่อนเถอะ
เฮ้ย จ่ายค่าอาหารมาก่อน ฮะไม่งั้นให้ตำรวจพาตัวไป
จะเอางี้ใช่ปะ ได้ จ่ายก็จ่ายวะเอา คิว อาร์ มาดิ
อ้าว
จ่ายละ พอใจไง
อ้าวก็มีเงินนี่แล้วทำไมไม่จ่ายมาตั้งแต่แรกยืนพูดพร่ำอยู่ทำไมตั้งนานเสียเวลาแล้วต่อไปนี้นะอย่าได้เอาหน้าของคุณเนี่ยมาที่นี่อีกร้านของฉันเนี่ยไม่ต้อนรับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน แล้วก็ไปบอกแม่ด้วยนะ ว่าฉันจะไปหาที่บ้าน
กลับไปกินนมแม่ไปเด็กเวร
นี่ คุณโอเคไหมคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณไม้ แต่ว่า ฉันขอบคุณคุณไม้มากเลยนะคะที่คุณไม้ออกตัวแทนพนักงานที่มันต่ำต้อยแบบฉันน่ะ
คุณตอง คุณพูดอะไรแบบนั้นล่ะคะ คุณเป็นพนักงานของฉัน แล้วฉันกับคุณเนี่ย เราก็เป็นคนเหมือนกัน ต่ำต้อยอะไรกันล่ะคะ
คุณไม้ดีกับฉันมากเลยอะค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ถ้าอยากจะขอบคุณเนี่ย ก็ช่วยตั้งใจทำงานให้เต็มที่แล้วกันนะคะ เข้าใจไหม
ได้เลยค่ะ ฉันจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็เงินที่แต่บ้านนั่นมันโอนมาให้ฉันน่ะ เดี๋ยวฉันจะโอนให้คุณทั้งหมดเลยนะ คุณโดนเขาทำร้ายร่างกาย แล้วก็ต้องเจ็บตัวแบบนี้เนี่ย ฉันเองก็รู้สึกผิดเหมือนกัน เออ คุณอยากจะไปแจ้งความไหม ถ้าจะไปเดี๋ยวฉันพาไปเอง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แค่คุณไม้เนี่ยช่วยฉันไม่ให้ฉันโดนทำร้ายอีกฉันก็ดีใจมากแล้วค่ะ
แล้วนี่ คุณเป็นอะไรมากไหมคะ โดนตบไปต้องสามครั้ง ไปโรงพยาบาลไหม เดี๋ยวฉันพาไปเอง ไปให้หมอเขาตรวจหน่อย แล้ววันนี้เนี่ย คุณพักผ่อนเลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องทำงานต่อแล้ว
ค่ะ ก็ได้ค่ะคุณไม้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ดีค่ะ รอยตบไม่เจ็บเท่าการถูกลดค่าความเป็นคน